ให้ตอนนี้เกิดปรากฏการณ์ข้าวเหนียวมะม่วง lover เป็นจำนวนมาก ผู้คนทั้งหลายต่างแห่กันไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมากิน รวมถึงตัวเราเองด้วย อีดอกคนเยอะมาก พี่ขอว่าเราจะได้รอนานปะ
ประมาณอีก1 ชั่วโมง
เลยเหรอ แต่นี่เพื่อคุณผู้ชมเราก็เลยต้องพามาชี้พิกัดว่าร้านอร่อยอยู่ตรงไหน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมภูวรินทร์คำมยอม จากกระแสที่มิลลี่พูดถึงข้าวเหนียวมะม่วงในเทศกาลดนตรีโคเชล่าทำให้ตอนนี้เกิดปรากฏการณ์ข้าวเหนียวมะม่วง lover เป็นจำนวนมาก ผู้คนทั้งหลายต่างแห่กันไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมากิน รวมถึงตัวเราเองด้วยที่เราก็อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนะทุกคน เพราะฉะนั้นคือเปิดตัวเวอร์มากนะ เปิดตัวคือจริงจังมากแต่ว่า <laughs> มันจริงจังไม่ได้เนาะเราเป็นคนตลก <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมาร์คจะพาทุกคนนะไปชี้พิกัด 5 ร้านข้าวเหนียวมะม่วงแสนอร่อย ซึ่งเราได้ทำการ research ข้อมูลมาจากบล็อกต่างๆ บนอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เลือกเอาตามส่วนตัวที่อยากกินนะอุ้ยร้านนี้อ่านมาอุ้ยน่ากินจังเลยอะไรเงี้ยเราก็จะเลือก 5 ร้านเหล่านี้นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้มาร์คจะพาทุกคนไปชี้พิกัดเราจะใช้วิธีการเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะแต่จะไม่ลำบากนะบอกก่อน ใช้รถขนส่งสาธารณะแต่ต้องไม่ลำบาก get feel ปะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 5 ร้านข้าวเหนียวมะม่วงแสนอร่อย จะมีร้านไหนบ้าง โอเค ไปเลย ถึงทองหล่อแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่คอปเตอร์แกงกูมาก กูนัด9 โมงคือมาหากู11 โมงมึง <laughs> ตอนนี้นะครับร้านแรกที่เราจะพาไปชี้พิกัดกันนะทุกคน นั่นก็คือข้าวเหนียวมูลแม่วารีทองหล่อนะพี่คอปร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ซอยสุขุมวิท55ครับ เดินทางง่ายมาก เดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS นะครับ
เออ
แล้วก็ลงทางออกที่1เดินทางไป100 เมตรอยู่ทางด้านซ้ายมือต้นซอยเลยครับ
เออ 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 ทางออกที่หนึ่งจริงหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้จริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ถ้าไม่หนึ่งก็สามทุกคนเดี๋ยวเราจะไปงมกันนะทุกคน ตอนนี้เราต้องออกจากสถานีก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าร้านกัน อย่าลืมนะ อยากกินมาลงที่สถานี BTS ทองหล่อนะจ๊ะ ประตูออกไหนก็งมเอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอก ทุกคนเอาใหม่นะ จริง ๆ คือออกทางออกเลยนะพี่คอฟ
ที่3ครับ
ไม่ใช่ที่หนึ่งนะ อีดอกคนเยอะมาก คนเยอะมากพี่คอฟ
ใช่คนเยอะมาก
พี่คอฟว่าเราจะได้รอนานปะ
ประมาณอีก1 ชั่วโมง
เลยเหรอ ครึ่งชั่วโมงยังพอได้1 ชั่วโมงก็คือเกินไป เวลาเขาก็จะมี มะม่วงคือเหลืองอ่วมมาก น่ากินมาก ได้มาแล้ว
เย
จ้ริงๆก็รอไม่ได้นานเลยเนาะพี่คอปเตอร์เนาะเรามายืนก็ประมาณ
ใช่รอแป๊บเดียวรอประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ อืมประมาณนั้น
นี่กำลังจะบอกว่า4 วัน
<chuckles>
จริงๆอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ
เออใช่ใช่
ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงก็
ยืนคุยกับเพื่อนเพลินๆก็ได้ละแป๊บเดียว
ใช่เพราะว่านี่ถือว่าเขาค่อนข้าง manage คิวที่ร้านดีเนาะถือว่ามาที่หน้าร้านได้แต่ทางที่ดีสั่งเอาอย่ามาร้อนโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้านที่2นะครับร้านนี้ก็จะอยู่ตรงที่ไหนพี่คอปเตอร์
ได้ ร้านจะอยู่ที่แถวห้วยขวางครับ
ถือว่ามีไหวพริบนะไม่กดบัตรด้วยเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้วยขวางนะทุกคนโตเกียวในกล่องนี้
ตาแกนายกานะคะ <chuckles>
มีไส้อะไรบ้างนะ
เหลืออะไรบ้างครับ
นายนมนูเทลล่าเนยถั่วเค้กกาแล้วก็ชีสเมื่อกี้ในระหว่างที่นั่ง MRT มาทุกคนมักเจอความรักด้วย
<chuckles>
เขาน่ารักมาก
เจอผู้ชายในฝัน
ใช่แล้วเขาก็มองเราด้วยอย่าไม่เขามองมาร์คอย่าใช้คำว่าเรา
ใช่ เขาเขามีใจให้เรา
ให้มาร์ค อ่ะโอเคตอนนี้เราถึงที่ MRT ห้วยขวางแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกทางออกไหนดีว่าจะนอนพักนอนทำแคมป์อยู่ที่นี่ก่อนนอนอยู่ที่สัก3 วันก่อนแล้วค่อยหาทางออกนะทุกคน
ใช่ เออ
ค่ะและนี่ก็เป็นไกด์นำเที่ยวของเราในวันนี้นะคะน้องปอนนะคะซึ่ง import มาจากเวียดนามเลยนะคะดึมไดทักทายหน่อย
เดี๋ยว ดึงใดจึงไม่ได้เด
มึงเรียนเวียดนามจริงปะเนี่ย
อืม
เมื่อกี้แปลว่าอะไร
ไม่มีความหมาย
อ๋ออันนี้น้องสาวไปไหนมาคะเนี่ย
ก็เตรียมไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงที่ตลาดห้วยขวาง
อ๋อคือต้องเอาถุงมาขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่
นั่ง MRT มาลงที่สถานีห้วยขวางออก่ทางออกประตูหมายเลข
ใช 3
เอาดีๆเลขอะไรนะเมื่อกี้ โอเคเลข3เขาจะออกมาตรงยำอีเปียนะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นน่ะก็ให้เดินทางไปต่อด้วยรถ
อะไรก็ได้
วินมอไซค์ก็ได้หรือรถแท็กซี่ก็ได้เข้าไปในซอยประมาณ800 เมตรนะทุกคนก็ไปถึงร้าน อันนี้ก็เป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงพิกุลแก้วนะทุกคนน่ารักน่ารักมากอยู่ตรงห้วยขวางเลยใช่ป่ะน้องปอน
นั่ง MRT
ทาง MRT มาลงที่สถานีห้วยขวางออกประตู3แล้วก็อาจจะเรียกวินมอไซค์ก็ได้บอกเขาว่ามาร้านพิกุลแก้วได้เลยร้านเห็นนะคุณป้าเขาก็น่ารักอันนี้จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านข้าวเหนียวมูลแม่สุรีนะทุกคนอยู่ตรงตลาดห้วยขวางเขาบอกว่าร้านนี้เป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังเลยเพราะว่าอยู่เป็นเจ้าแรกในตลาดห้วยขวางเลย
ใช่ ใช่เจ้าเดียวของห้วยขวางเลย
ใช่เพราะไม่มีคู่แข่งอ๋อไม่ใช่
ใช่ <chuckles>
<laughs> ไม่ใช่นะเจ้าเนี้ยเขาอยู่มานานจนถึง40 ปีแล้วนะทุกคนไม่ใช่ขี้หมูขี้หมาเด้อเพราะฉะนั้นใครที่อยากมาลองกินข้าวเหนียวมูลร้านนี้นะครับทุกคนสามารถเดินทางมาได้ง่ายมากเหมือนเดิมเลยก็คือลงที่
อา อืม
MRT ห้วยขวาง
ห้วยขวางเลย
ออกประตูที่3 ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดินตรงมาผ่านศาลพระพิฆเนศ
3 ก็ อาใช่
ประมาณ600 เมตรจะอยู่ตรงตีนสะพานลอยตรงนี้เลย ร้านที่3นะทุกคนที่ฉันอยากจะบอกก่อนว่าประชาชนคนลาดพร้าวอย่างดิฉันจะต้องไม่อดตายเพราะว่าร้านบริเวณตรงนี้นะทุกคนข้าวเหนียวมะม่วงเยอะมากแล้วแต่ละร้านก็เป็นร้านดังทั้งนั้นเลยอย่างร้านนี้ร้านแม่เก่งนะครับทุกคนเขาเนี่ยจะอยู่ตรงที่โชคชัย4ซอย54 55นะทุกคนก็คือร้านเขาเนี่ยจะตั้งเห็นอย่างนี้เลยใกล้ๆเลยนะครับอยู่ตรง3แยกของซอยเลยนะจุดเด่นของข้าวเหนียวของเขาคือ
เป็นข้าวเหนียวที่มีธัญพืชอยู่ในข้าวเหนียวด้วยครับ
ซึ่งมันเก๋ตรงนี้นะทุกคน
เจ้าแรกในประเทศไทยด้วยนะ
เห็นนะสำหรับใครที่อยากมากินนะครับก็สามารถนะครับมาที่ร้านเขาได้เลยเนาะหรือไม่ก็สามารถ search หาใน Google ได้เลยนะครับเบอร์เขาก็จะขึ้นอยู่เขาก็จะมีแฟนเพจของเขา Facebook ของเขาอยู่ด้วยนะครับสามารถกดติดตามแล้วก็ทักไปหาเขาถามเขาโทรหาเขาก็ได้นะทุกคนร้านที่4ของเราพี่คอปเตอร์
ร้านที่สี่เป็นร้านที่แบบร้าน
มึงอาจอะ
<laughs>
ร้านที่4ต้องขอบอกว่าเป็นร้านที่ก็อย่างที่บอกเนาะว่าคนลาดพร้าวไม่อดตายเพราะข้าวเหนียวมะม่วงเยอะมากร้านที่4 ที่เราจะไปซื้อกันนั่นเรียกว่าร้านชอสอนแก้วนี่ไงทุกคนซึ่งการที่เราจะไปร้านชอสอนแก้วเนี่ยเมื่อกี้เราอยู่ร้านแม่เก่งใช่ไหมหล่อนดูนี่วิธีการเดินทางง่ายมากนับนะ1
ใช่ อ๋อ <chuckles>
2 3 4 5 6 7 8 9 10ถึงแล้ว ร้านเขาอยู่ติดกันอย่างนี้เลยนะทุกคน จุดเด่นของร้านชอสอนแก้วคืออะไรพี่คอป
มีกล้วยขายหน้าร้านไม่ใช่
อย่างนี้เหรอไม่ใช่จุดเด่นของร้านนี้เนี่ยก็คือข้าวเหนียวเขาเนี่ยมีสีสันสดใสมีถึง9สีเลยนะทุกคน
<chuckles> อ่าใช่
มันก็เหมาะกับฤดูซัมเมอร์อย่างนี้เนาะ
เหมาะกับฤดูแบบที่ร้อนแรงอากาศร้อนแบบนี้
หน้าร้านเขาจะมีข้าวเหนียวมะม่วงแบบอย่างนี้เลยร้านนี้ด้วยความที่ลูกค้าเขาเยอะเนาะก็จะรอนานหน่อยนิดนึงแล้วบวกกับคนทำมีแค่2คนมันก็เลยทำให้ต้องรอนานหน่อยสำหรับคนที่อยากกินจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมสั่งเอาแต่นี่เพื่อคุณผู้ชมเราก็เลยต้องพามาชี้พิกัดว่าร้านอร่อยอยู่ตรงไหน
ใช่ ใช่ อืม
และร้านนี้นะทุกคนก็เป็นร้านสุดท้ายที่เราจะพาทุกคนมาชี้พิกัดนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้านเนรมิตนะครับร้านอยู่ตรงข้ามกับพิซซ่าคอมพานีเนาะอยู่เยื้องๆกับเดอะเชลเตอร์โชคชัย4นะครับร้านนี้เปิดมานานกว่า67ปีเลยนะพี่คอปเตอร์
ใช่แล้วแล้วเป็นข้าวเหนียวมะม่วง import มาจากเชียงรายเลยนะทุกคน
ข้าวเหนียวเขาเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูจากจังหวัดเชียงรายนะ
ใช่
67ปีอะแก่กว่าแม่ฉันอีกอะแก
เออ
ที่สำคัญเลยนะพี่คอปเตอร์เขาไม่ใช้สารกันบูดด้วย
ใช่แล้ว
มันเก๋ตรงนี้ถ้าสำหรับใครที่อยากลองกินเนี่ยก็มาได้นะครับร้านอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับเดอะเชลเตอร์
เนี่ยมี
โชคชัย 4
ทุกคนเนี่ยเรากำลังจะขี่รถกลับกันนะครับ
ร้อนมากร่างกายฉันต้องการชานมไข่มุก
ซิ่งไปเลยครับซิ่งไปเลย
เวลาสภาพผมอะคือมาได้เลยค่ะ
<chuckles>
เร็วมาปิดคลิปก่อน และนี่ก็เป็น 5 ร้านนะคะที่เราพาทุกคนมาชี้พิกัดกันไม่ได้5เลยเนาะเราได้ 6 ด้วยใช่ปะนี่ก็จะเป็น 5 ร้านบวก 1 แล้วกันอะที่เราพาทุกคนไปชี้พิกัดกันนะครับว่าร้านอยู่ตรงไหน
อืม
เพราะว่าตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงกำลังเป็นกระแสกันใช่ไหมพี่คอป
ใช่ใช่
เพราะว่ามิลลี่เขาไปพูดในเทศกาลโคเชล่าเนาะเขาไปกินโชว์เลย่จ้าซึ่งเราก็อยากเป็นเหมือนมิลลี่บ้างก็เลยไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมากินกันนะครับสำหรับใครที่อยากให้พวกเรานะคะพาไปชี้พิกัดอีก
ใช
ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ได้เนาะ
อืม
ร้านขายรถถังเรือดำน้ำหรืออะไรก็ได้ เราก็จะพาทุกคนไปชี้พิกัดกันนะ ยังไงถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ บ๊ายบาย